โอเคได้ยินเสียงละ มาดึกนะวันนี้มาดึก พอดีเพิ่งถึงบ้าน ได้ยินเสียงละอ่ะเข้าเรื่องเลยละกันไม่ให้เสียเวลา มาดูย้อนหลังหรือบังเอิญมาเจอเพจนี้แล้วมีใครแชร์ให้เพื่อนไปฟัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเป็นเรื่องของ จิตใต้สำนึกที่ดีของเพื่อนๆและกฎแรงดึงดูดพาให้เรามาเจอกัน วันนี้พี่โอจะมาแบ่งปันเรื่องคำถามที่มีคำตอบเสมอ คำถามที่มีคำตอบเสมอหมายถึงอะไรบางครั้งเคยเป็นไหมบางครั้งเนี่ยเรา มีคำถามอะไรบางอย่าง ซึ่งเราหาคำตอบไม่ได้ เรามักจะไปปรึกษาเพื่อนเช่น เราอาจจะ อกหักหรือเราอาจอยากจะหางานใหม่หรือเราอยากจะเริ่มต้น ทำธุรกิจเครือข่ายหรือเราอยากจะเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำถามในใจให้ของตัวเราเองเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราไปเจอเหตุการณ์อะไรมาแล้วเราก็ จะคิดในแง่ที่ ถดถอยนะว่าโอ้โหซวยยังเลยวันนี้เจอเหตุการณ์ไม่ดีในชีวิตเลยอะไรแบบเนี้ย คำถามแบบนี้มันไม่ใช่คำถามที่ทำให้เราไปข้างหน้านะเพื่อนๆวันนี้จะมาแบ่งปันก็คือคำถาม ที่ดีมักมีคำตอบเสมอข้อที่หนึ่งก็คือเราจะต้องตั้งคำถามในให้เห็นหนทาง solution ทางออกเช่น อย่าถามว่าทำไม ฉันต้องเจอเหตุการณ์นี้ทำไมฉันต้องดูแลพ่อแม่อยู่คนเดียวพี่น้องตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องมาฉันดูแลอยู่คนเดียวอะไรแบบถามอย่างเงี้ย มันทำให้เราหดหู่หัวใจนะเพื่อนๆเราจะต้องตั้งคำถามว่าจะทำอย่างไร รังยาวฉันจะตั้งทำอย่างไร ที่ฉันจะมีเวลา อิสรภาพในหลายๆด้านในการดูแลพ่อแม่ฉันให้ดีขึ้นกว่านี้ ฉันจะทำอย่างไร ที่ฉันจะ มีเงินออมในหุ้น ที่มากเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ฉันจะทำยังไงฉันจะทำอย่างไรให้ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ เป็น exponential growth อะไรประเภทนี้หรือว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันอ่านงบการเงินเก่งขึ้น ฉันจะทำยังไงให้ฉันอ่านปัจจัยพื้นฐานเรื่องกราฟหุ้นดูกราฟหุ้นมากขึ้นให้ฉันเก่งขึ้น คำถามให้ฉันถามว่าให้ฉันจะทำยังไงดีฉันจะทำอย่างไรอย่าไปถามว่าทำไมสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ข้อที่2แล้วเราจะไปถามใครล่ะ บางครั้งเนี่ยเราอยู่ในสภาพที่ เราจะไปถาม ใครบางคนซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในสภาพเดียวกับเราเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีคำตอบที่ดีให้เรา อาจจะเป็นคำตอบที่ เป็นเพียงแค่นั่งฟัง ปัญหาเรา ให้เราได้ระบายไปแล้วเราสบายใจขึ้น นั่นไม่ใช่คำตอบนะ นั่นเขาตั้งใจฟังเราปลอบใจเราแต่การที่เราจะไปบ่น ในสิ่งที่เราไปเจอปัญหามาเนี่ยให้กับผู้คนรอบข้างอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องราวที่ดีเลย สู้เราเอาคำถาม หรือปัญหาต่างๆ กลับเข้ามาถามตัวเองดีกว่าว่าหรือมาถามจิตใต้สำนึกนะเพื่อนๆว่า คืนนี้กำลังจะนอนถูกป่ะ ลองถามจิตใต้สำนึกดูสิ แล้วเพื่อนๆจะ สัมผัสได้ว่ามีคำตอบมากมายถ้าเพื่อนๆจิตนิ่งและมีพลังมากพอพี่โอเคยพูดไปในทุกๆไลฟ์ย้อนหลังกลับไปฟังได้เลยนะว่า ให้ทำสมาธิตั้งจิตบ่อยๆกำหนดลมหายใจเข้าออกหรือไม่กำหนดลมหายใจก็ได้ให้รู้ตัวทั่วพร้อมว่าตอนนี้ กำลังนั่งอยู่นะกำลังทำอะไรอยู่ให้รู้ให้มีสติ ที่จะรู้ตัวตนตัวเองและจะได้รู้ว่าจิตของเราความคิดของเรามันวิ่งไปตรงไหนมันไปที่ด้านลบหรือด้านบวก พอเรารู้ตัวเองเนี่ย รู้ตัวทั่วพร้อมว่าง่ายๆมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นเนี่ยอะไรที่เข้ามาใน หาเราเป็นคำตอบเนี่ยข้อที่3เนี่ยที่พี่โอกำลังจะขยายความข้อที่3เนี่ย เราจะเจอคำตอบด้วยตัวเราเองเลยอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลหรือพลังพระเจ้าในตัวเราหรือ พลังจิตเหนือสำนึกสิ่งดีๆปัญญาญาณอะไรที่เกิด จากจิตของเราในตัวของเราเนี่ยจะหาคำตอบมาให้เราเองเนี่ยเป็นคำถาม ที่ดีมักมีคำตอบเสมอทวนนะเราต้องรู้จักตั้งคำถามเพื่อหาหนทางในการแก้ไขทางออก ให้กับตัวเราเองไม่ว่าเพื่อนๆตอนนี้สถานการณ์จะเจอเรื่องที่ ไม่แฮปปี้หรืออาจจะ ไม่ว่าจะอกหักเรื่องงานอกหักเรื่องสุขภาพอกหักเรื่องความรักอกหักเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะขายไม่ดีขายสินค้าไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องตั้งคำถามขึ้นมาก่อนเลยนะว่า ฉันจะทำอย่างไร ที่ฉันจะขายดีขึ้น ฉันจะทำอย่างไรที่ฉันจะมีลูกค้า น่ารักเกรด A เกรดพรีเมียมที่มากขึ้นฉันจะทำอย่างไรให้ฉันมีสุขภาพที่ดีขึ้นฉันจะทำอย่างไร ให้ฉัน มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นในขณะที่ฉันมี 24 ชั่วโมง ทุกวันเหมือนคนทั่วๆไปทำไม 24 บางคน 24 ชั่วโมงบางคนเข้าถึงมีรายได้มหาศาลอะไรประเภทนี้เราต้องตั้งคำถามเพื่อที่จะหา solution ทางออกนะ แล้วข้อที่2จะถามใคร ไม่ต้องไปบ่นหรอกเพื่อนๆ มันเสียเวลา ถามตัวเราเองนี่แหละ ถามจิตใต้สำนึกเราเนี่ยแหละซึ่งมีพลังมหาศาล ถามจินนี่ยักษ์จินนี่ในตัวเราถามพลังพระเจ้าในตัวเราถามศักยภาพตัวตนอันแท้จริง จิตจักรวาลในตัวเราจิตเหนือสำนึกในตัวเรานี่แหละจะหาคำตอบให้เราเองเมื่อเรามีจิตที่นิ่ง และ เยือกเย็น มากพอคำตอบจะถูกส่งมาจากแหล่งต่างๆเช่น เราอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่สบายใจคำตอบที่เรา ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ เราจะได้มาจากคำตอบในตอนอาบน้ำ บางครั้งมาตอบผ่าน โฆษณา ข้างทาง บางครั้งมาตอบผ่านสถานการณ์รอบๆข้าง ถ้าเพื่อนๆจิตนิ่งและมีพลังภาคมากพอเพื่อนๆจะจับสังเกตได้เลยและเพื่อนๆจะรู้คำตอบด้วยตัวเอง แล้วลองทำดูเอาคำตอบนั้นไปลองทำดูว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แล้วเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นผลลัพธ์ที่เพื่อนๆพอใจ ในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการแล้วหรือยังถ้ายังไม่เป็นที่พอใจก็ไม่เป็นไรนะก็ตั้งจิตใหม่กลับไปตั้งจิตใหม่กลับไปตั้งคำถามที่ดีใหม่เพื่อที่ได้คำตอบที่ดีและถามว่าจะไปถามใครถามตัวเรานั่นแหละ และจะ มีคำตอบส่งมาจากแหล่งต่างๆ ที่ต่างๆหัวข้อในไลฟ์วันนี้ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจแนะนำให้ฟังซ้ำหลายๆรอบนะพี่โอพยายามที่จะ แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ ที่ใช้ได้ผลจริงจากตัวเองเอามาแบ่งปันเพื่อนๆในเพจ All About Passion หรือ Creator O เนี่ย ในช่อง Facebook และช่อง YouTube ฝากกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้พี่โอที่พี่โอจะแบ่งปันเรื่องราวของการใช้จิตใต้สำนึกหรือใครๆโค้ชครูหลายท่านเรียกว่ากฎแรงดึงดูด เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจิตนิ่งและมีพลังเพื่อนๆจะเป็นอะไรบนโลกนี้ย่อมเป็นได้ เสมอ Good night หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับบ๊ายบาย